อืม
เออเรื่องค่าแรงเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราพูดเรื่องค่าแรงเรามักจะคิดว่ายังไงฝ่ายลูกจ้างเนี่ยจะต้องการขึ้น
กับ
แน่ๆ
อืม
ใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าในการประชุมคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ย ก็มากันไม่ครบ
กับ
แล้วแล้วบางครั้งก็เป็นฝ่ายลูกจ้างด้วยที่มาไม่ครบก็เลยทำให้มองกันว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนอยากขึ้น
อืม กับ
อยู่ตรงไหนกันแน่
อือฮึ
เพราะว่าบางหลายหลายคนบอกว่าจริงๆแล้วลูกจ้างที่เป็นคนไทยอ่ะ
อืม
ค่าค่าแรงเขาเกินสี่ร้อยบาทกันอยู่แล้ว
กับ
ดังนั้นเมื่อเมื่อรัฐบาลจะประกาศขึ้นค่าแรงสี่ร้อยเนี่ยบางคนก็บอกว่าคนที่จะได้รับผลเต็มๆเนี่ยคือแรงงานต่างด้าว
อืม กับ
เอออาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้
คือคือถ้ามันขึ้นแล้วจะจะให้แรงงานต่างด้าวด้วยเหรอ
ลูกจ้าง
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำ
มันอยู่ในโซนที่เกี่ยวข้องกัน
ค่าแรงขั้นต่ำก็คือค่าแรงที่จะจ่ายให้คนที่ทำงานไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครขั้นต่ำที่เท่านี้คือแรงงานต่างด้าวก็อยู่ในระบบของการจ้างเหมือนกัน
ครับ อืม กับ
อืมมันก็เลยถ้าถ้าเราสังเกตอะเราจะเห็นว่าลูกจ้างไทยดูไม่ได้กระตือรือร้นกับประเด็นนี้มากเท่าไหร่แต่แน่นอนโดยโดยบทบาทถ้าเป็นองค์กรลูกจ้างอ่ะก็ต้องบอกก็ต้องพยายามดันให้ขึ้นใช่ไหมก็ต้องพูดถึงการขึ้นทุกๆปีแต่เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันว่าเออมันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วจริงๆแล้วความต้องการมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะ
อือฮึ กับ กับ อืม
วันนี้ล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงานนะคะก็มีการมาอัปเดตนะคะว่าการประชุมที่เขานัดกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะที่มันล้มอะค่ะคือต้องยกเลิกไปเนื่องจากว่านายเมธีสุภาพงศ์อดีตรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะตัวแทนของแบงก์ชาติเนี่ยเกษียณอายุนะคะเราก็บอกว่าหากมีผู้แทนของธปท.เราก็จะเรียกประชุมทันที
กับ กับ
ส่วนผลประชุมจะออกมาเป็นยังไงขึ้นอยู่กับคณะกรรมการไตรภาคีเป็นผู้ตัดสิน
กับ
ยืนยันว่าในทางการเมืองนะคะตัวเองก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้
อืม
วันนี้คุณไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานซึ่งจะเกษียณอายุเนี่ย สิ้นเดือนนี้แล้วเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะประสานผู้แทนธปท.การประชุมหากตอบรับเข้าร่วมก็จะมีการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างภายในสัปดาห์นี้หากเรียกประชุมทัน
กับ
คณะกรรมการค่าจ้างก็คือไตรภาคีเนี่ยแหละค่ะประกอบด้วยฝ่ายรัฐฝ่ายนายจ้างแล้วก็ฝ่ายลูกจ้าง
อืม อือฮึ
นะ มันการที่องค์ประชุมไม่ครบในครั้งก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันเป็นสัญญาณว่าเออมันยังไม่ ตกลงยินยอมพร้อมใจกัน
กับ
จริงๆคือถ้าเสียงเนี่ยชนะเกินครึ่งคือสองในสามอ่ะ นายจ้างบวกกับรัฐเอ้ยลูกจ้างบวกกับรัฐยังไงก็ชนะ
กับ อือฮึ
นายจ้างใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่านายจ้างไม่เข้าเลย
อืม
องค์ประชุมมันก็ยังครบอยู่นะ
กับ
ถ้าฝ่ายลูกจ้างกับฝ่ายรัฐอะมาครบ
อืม
แต่ที่ผ่านมาก็คือยังไม่ครบกันไง
กับ
อ่ามันก็เลยน่าจะไม่ได้แล้วตุลาคมเนี้ย
อืม
ไม่ไม่ไม่น่าจะเห็นค่าแรงสี่ร้อยบาทนะคะ
เอาแบบนี้นี่มันจะเสียคะแนนไหมฝ่ายรัฐบาล
ก็ทางคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยวันนี้ก็ออกมาส่งสัญญาณว่ายังไงเนี่ยต้องขึ้นให้ได้
ครับ
เออแต่คราวนี้ก็ก็จะบอกอย่างเงี้ยแหละว่าเวลาที่พรรคการเมืองเอาเรื่องนโยบายค่าแรงไปหาเสียงอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าการันตีว่าจะทำได้จริงนะ
ครับ
เพราะว่าการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่ครม.หรือไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลแต่การตัดสินใจอยู่กับไตรภาคีตรงนี้ค่ะ
อืม ครับ อื
อืมดังนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลพอที่จะทำให้เกิดความยินยอมพร้อมใจอ่ะ
ม อืม
มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อย่างวันนี้เองเนี่ยก็มีท่าทีจากทางหอการค้าไทยนะ
ครับ
หอการค้าไทยเขาก็บอกว่าการขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาทเนี่ยควรจะเป็นไปตามกลไกกฎหมายแล้วก็แนะนำว่ารัฐควรจะพิจารณาให้รอบคอบนะคะเพราะว่าตอนนี้เงินบาทแข็ง
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าค่าแรงขึ้นอีกก็เอกชนอาจจะไม่ไหวเพราะมันจะทำให้ต้นทุนพุ่ง
อือฮึ
เราก็บอกว่าควรจะปรับแค่ปีละครั้งเดียวไม่งั้นเหมือนกับว่าเขาก็
ครับ
forecast ต้นทุนไม่ได้
อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็เหมือนปรับมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
อ้าวเคยปรับแล้วเหรอครับเนี่ย
อืมอันนี้น่าเป็นครั้งที่สอง
อ๋อ แต่มันขึ้นทีพรวดพราดเหมือนกันเนาะ
แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าดันดันกันไปแล้วเออยังไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยมันก็อาจจะไปเกิดตอนต้นปี
ครับ
เป็นของขวัญปีใหม่ไป
อืม
อืม
นะฮะซึ่งคือถ้ามันขึ้นมาทีจาก
ค่ะ
สามร้อย นิดๆ เป็น สี่ร้อย เนี่ย ค่าครองชีพมันก็ต้องพุ่งขึ้นแน่นอน
ใช่และอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ใช่ไหมแรงงานไทยเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สี่ร้อยอยู่แล้วคือได้เกินอยู่แล้ว
เออ ครับ ครับ
ก็หมายความว่าหลายคนก็อาจจะไม่ได้ขึ้น
อืม
เออแต่ว่าค่าครองชีพอาจจะขึ้นก่อน
ก็ต้องไปแบกรับตรงนี้ร่วมกันหมด
ใช่
กับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น
ค่ะแต่ปกติเวลาค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเนี่ยแรงงานที่อยู่ชั้นบนขึ้นไป
เออ ครับ
เหนือขึ้นไปเนี่ยโดยธรรมชาติเขาก็จะต้องได้รับการปรับขึ้นตาม
อืม
พอนึกออกไหมคนที่เอออาจจะอยู่คนละระดับกันในการทำงาน
ครับ
คนระดับล่างสุดได้ขึ้นมาเนี่ยคนลำดับถัดไปก็ต้องขอขึ้นตามแต่มันอาจจะมาทีหลัง
อืม ครับ
แต่มันก็ยังไงก็จะต้องเกิด
อืม
อืมที่สุดแล้วคือการดันค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่แน่ใจไงว่ามันจะช่วยใครจริงๆหรือเปล่า
อืม
เพราะพอค่าครองชีพค่าแรงขึ้นค่าค่าครองชีพขึ้นก็เท่ากับเหมือนมีเงินเท่าเดิม
ครับ
หรือบางทีอาจจะมีน้อยลงถ้าเกิดค่าครองชีพมันไปเกินกว่านั้น
อืม
โดยใช้ข้ออ้างเรื่องค่าแรงมาเป็นตัว
แต่มันก็เป็นนโยบายหาเสียงที่หากันมาในทุกยุคทุกสมัยเนาะ
ใช่แล้วรอบนี้คือคนที่หาเสียงด้วยนโยบายนี้คือพรรคเพื่อไทย
ฮะ เป็นหลัก
แต่คนที่ต้องมา รับหน้าเสือปฏิบัติเนี่ยคือภูมิใจไทย
อา ครับ
ค่ะก็ก็ก็มีความยากลำบากตรงนั้นอยู่เหมือนกัน
อืม ก็คือตอนนี้มันยังขึ้นไม่ได้
อืม
เพราะว่าเอกภาพของไตรภาคี ไม่ว่าจะเป็นแรงงานนายจ้างลูกจ้างนะ ก็ยังไม่พร้อมใจกัน
ค่ะ ใช่
ตรงส่วนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือแย่นะ
ใช่ เออ
เออท่านผู้ชมมองว่ายังไงเรื่องสี่ร้อยบาท
นี่กำลัง กำลังจะอัปเดตดูนะคะว่าท่านนายกเนี่ย ว่ายังไงบ้างนะ
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ยเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วก็มีข่าวออกมานะคะ บอกว่ารัฐบาลเดินหน้าขึ้นค่าแรง สี่ร้อย แล้วก็เชื่อว่าจะไม่มีการเตะถ่วง
อืม
คือตั้งใจจะให้ทันปีนี้นะคะว่ามีการพยายามนัดหมายกันเพื่อเร่งดำเนินเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
ครับ ครับ
และพยายามจะพูดคุยกันนะคะ ผู้สื่อข่าวถามว่าไม่ได้มีการเตะถ่วงอะไรในฝั่งผู้ประกอบการใช่ไหมนะคะท่านนายกบอกว่าต้องคุยกันก่อนทั้งหมดไม่ได้เตะถ่วงอะไร และทั้งสามภาคส่วนก็ต้องพูดคุยกันในรายละเอียดและทุกอย่างต้องตามกฎหมาย ส่วนได้มีการวางกรอบว่าจะดำเนินการได้เมื่อไหร่นะคะ นายกบอกว่าจะทำให้เร็วที่สุด และต้องดูว่าติดอะไรบ้าง เมื่อถามว่าจะดำเนินการได้ภายในปีนี้หรือไม่ นายกบอกว่านั่นคือความตั้งใจว่าเป็นปีนี้
อืม
อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แบบยืนยันขนาดนั้น คือตั้งใจว่าจะทำในปีนี้ค่ะ
ไม่ได้ผูกมัด ครับ อืมนะ